เรื่องเราเช้านี้เจ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีครับท่านผู้ชมครับ มีคำถามหน้าจอเหมือนเคยนะฮะเสื้อสบายดีประเทศไทยนะครับ ว่ากันต่อนะครับก็เป็นประเด็นเรื่องเขาใหญ่กันบ้างเนี่ยนะครับอย่างที่เราทราบกันคงไม่ต้องไล่เลียงแล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าตกลงคงจะไปหยุดยั้งอะไรไม่ได้แน่เพราะว่าต้นไม้ก็ตัดไปแล้ว
อืม ค่ะ
ถนนก็เปิดแล้วเปิดนี่หมายถึงว่าเปิดพื้นที่แล้วเนี่ยนะฮะเป็นแดงๆคือจะไปหยุดตอนนี้มันก็ไม่รู้จะหยุดเพื่ออะไร
คือเปิดหน้าดินมาแล้วเนี่ยก็คงจะต้องทำให้เป็นถนนเนี่ยนะคะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่ามันไม่ใช่แปดเลนอันนี้เห็นตรงกันแล้ว มันจากสองเป็นสี่
ค่ะ
แต่ที่เป็นประเด็นที่เจ็บปวดกันเป็นอย่างยิ่งก็คือว่า ต้นไม้ใหญ่ๆบางทีมันก็คงไม่ถึงขนาดต้นไม้ร้อยปีหรอกครับท่านผู้ชมฮะบางต้นมันเป็นไม้โตเร็วซึ่งอาจจะ สามสิบสี่สิบ ปีแต่มันก็มีค่า
ค่ะ
คำถามก็คือว่าขั้นตอนเป็นไปอย่างถูกต้องหรือไม่เพราะป่าไม้ก็ยืนยันว่า ทางจังหวัดกับกรมทางหลวงเนี่ยขอมา ให้ดำเนินการตามขั้นตอน แล้วก็ปรากฏว่ายังกรมป่าไม้ก็ตอบไปว่าตอนนี้มันโลกร้อนต้นไม้เนี่ยถ้าจะทำเนี่ยให้บอนให้ขุดให้ล้อมเอาออกไปปลูกที่อื่น
ค่ะ
อย่าไปตัด
ค่ะ
ยังไม่มีคำตอบกลับไปที่กรมป่าไม้อันนี้ท่านอธิบดีกรมทางหลวงบอกกับผมเอง
อืม
นะฮะ จู่ๆมาเห็นข่าวอีกทีเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
ไถเลย
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดต้นไปแล้ว
นั่นนะสิฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้ข้อที่หนึ่งก็คือว่าผู้ที่มีใจ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าคือถ้าจะขยายจากสองเป็นสี่แบบที่ไม่มีเกาะกลางก็คือไม่ใหญ่นัก
ค่ะ
นะฮะเพื่อรองรับการจราจรมันก็พอไหวนะ
อืม
แต่ ทำไมคุณไม่ขุดไม่ล้อมต้นไม้ที่มันใหญ่โตที่มันมีอายุยืนยืนที่มันมีชีวิตมันมีจิตใจเนี่ยเอาไปออกไป และถนนคุณเสร็จคุณเอามาปลูกข้างๆก็ได้
ค่ะ
มันวิทยาการเรื่องการขุดล้อมเดี๋ยวนี้กรมป่าไม้เขาก็เบื่ออาชีพ
ใช่
อันนี้ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ Unseen in Thailand
อุโมงค์ต้นไม้
ถูกต้อง
หายไป
อุโมงค์ต้นไม้ที่ธรรมชาติมันสร้างให้ต้นไม้สองข้างถนนเนี่ยจู่ๆมันก็เริ่มเอ็นเข้าหากันแล้วก็กลายเป็นอุโมงค์เนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้แหละฮะ
อัน อันนี้ต้องบอกว่าเรื่องแปลกมากนะคะ
คือเราอาจจะไปติดป้ายใหม่ว่า Unseen in the world
ค่ะ
เพราะในโลกนี้ถ้าเขามีอย่างนี้ก็คงไม่มีใครเอาทิ้ง
ใช่ มันเป็นเรื่องแปลกมาก
มันเป็น unseen ของอีกแบบหนึ่งคือจะต้องให้ต่างชาติมาดูบอกที่นี่เคยมีอย่างนี้แล้ววันนี้มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ คือ คือบางทีเนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มัน มันสะท้อนได้เหมือนกันว่าหน่วยงานต่างๆนี้ไม่ได้ประสานข้อมูลกันเลยเหรอคะ ว่า ว่าตรงนี้เนี่ย โอ้โห Unseen Thailand ของเรา จะหายไปนี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากใช่ไหมคะ
Unseen จริงๆก็ปรากฏว่ามันมีหลายประเด็นที่เราตามกันต่อนะฮะคุณกิติกาว่าไปก่อนเรื่องระหว่างกระทรวง
แปลกมาก ค่ะ
คมนาคมของทางหลวง
ค่ะ
กับกระทรวงทรัพยากรของอุทยาน เมื่อวานนี้รัฐมนตรีโสพลสารัมกับรัฐมนตรีสุวิทย์คุณกิติเนี่ยเกิดอะไรขึ้นยังไง
ก็เอาหัวขบวนเลยนะคะคุณโสพลสารัมช่วงนี้เนี่ยเปิดศึกรอบด้านจริงๆนะคะบอกว่าวันนี้สามมิถุนายนเนี่ยจะไปดูด้วยตาของตัวเองอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้คือทางหลวงเนี่ยไม่ได้เอาไม้ไปสร้างบ้านพักให้กับนักการเมืองแบบที่เป็นข่าวแล้วก็ยืนยันอีกอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ครั้งแรกๆที่บอกว่าไม่ทบทวนบอกว่ายืนยันว่าการดำเนินการขยายเขตของเขตทางเนี่ยไม่ต้องไปขออนุญาตใครยกเว้นว่าจะมีพันไม้หวงห้ามที่จะต้องแจ้งกรมป่าไม้เท่านั้นขอยืนยันนอนยันว่าจะเดินหน้าโครงการดังกล่าวต่อไปไม่สนใจคนที่เกาะกระแสอยากดังว่าแบบนั้นเลยนะคะในขณะที่รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณสุวิทย์คุณกิติ
ตกลงว่าฝ่ายหนึ่งบอกว่าอยากดัง
ว่าใครไม่ทราบคุณโสพลบอกว่าไม่ไม่สนใจคนที่เกาะกระแสดัง
อืม ฮะ
จะนั่งยันยืนยันนอนยันเนี่ยก็จะบอกว่าจะทำต่อไปไม่ต้องขออนุญาตใครเนี่ยนะคะ
ฮะ
ในขณะที่รัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณสุวิทย์คุณกิติบอกว่าชะลอแล้วค่ะสั่งแล้วโครงการนี้ต้องชะลอเอาไว้ก่อนเนื่องจากว่าพบว่าการขยายเส้นทางเนี่ยไปตัดต้นไม้อย่างที่เราทราบกันว่าเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้หรือว่าคุยกันเอาไว้ก็คือไปตัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดต้นในส่วนของกรมทางหลวงเนี่ยนะคะคุณสุวิทย์บอกว่าต้องรับผิดชอบเพราะว่ามีการตัดต้นไม้จำนวนมากโดยไม่มีการขออนุญาตจะต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นก็ อาจจะมีเรื่องของคดีอาญาแล้วก็ตามมาด้วยคดีเรียกร้องความเสียหายก็คือคดีแพ่งหรือเปล่าต้องติดตามนะคะ
นี่ครับท่านผู้ชมฮะ คือขณะนี้เนี่ยหลายฝ่ายพยายามจะพูดถึงเรื่องการเยียวยา เนี่ยสังคมนี้บางทีมาใช้คำว่าเยียวยากันบ่อยครั้งเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะว่าทำอะไรไม่ได้ก็ต้องเยียวยาแต่ว่าการย้อนกลับไปตรวจสอบเหตุการณ์เนี่ยก็สำคัญ
ค่ะ
เราไล่กันทีละประเด็น
ค่ะ
ประเด็นหนึ่งเนี่ยนะท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ ฝ่ายผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมากับกรมทางหลวงเนี่ยยืนยันว่าทุกอย่างทำตามกฎหมายทุกขั้นทุกตอน
ใช่ค่ะ
นะ ก็ต้องบอกนะฝ่ายทรัพยากรกับกรมป่าไม้บอกคุณไม่คุณไม่ทำตามขั้นตอน
ค่ะ
คุณคุณกวาดต้นไม้เหล่านี้ออกไปซะแล้ว
อืม
แต่ฝ่ายผู้ว่าเนี่ยบอกว่าทุกขั้นตอน
ค่ะ
ฝ่ายกรมทางหลวงบอกมันอยู่ในเขตทางของกรมทางหลวง
ค่ะ
กก็ทำตามขั้นตอนถูกต้อง ท่านอธิบดีกรมทางหลวงวีระเนี่ยคุณเกศกาครับวีระเรืองสุขศรีวงศ์เนี่ยท่านบอกถึงขนาดว่า
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เป็นผู้ดำเนินการขุดล้อมต้นไม้ไปเอง
อืม
เอาแล้วผมจะเชื่อใครอ่ะ
ถูกต้องแล้วแล้วหลังจากนี้เนี่ยก็คุยกันแล้วบอกก็คุยกันแล้วว่าพัฒนาถนนเสร็จแล้วเนี่ยก็จะร่วมกับทางชาวบ้านเนี่ยปลูกเป็นไม้เบญจพรรณเนี่ย สามพัน ต้นเอามาแทนแทนที่ที่ตัดไปหนึ่งร้อยยี่สิบแปดต้นนะคะ
ฮะ อืม ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ประเด็นต่อมากรมป่าไม้อธิบดีกรมป่าไม้สมชัยเพียรสถาพรก็บอกกับผมเหมือนกันว่าตอนนี้สั่งตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมด
ค่ะ
และมอบหมายให้ไปดำเนินการฟ้องร้องในทางอาญาและทางแพ่งได้ทันที
อืม ค่ะ
เพราะยืนยันว่าถึงจะอยู่ในเขตทางแต่เป็นต้นไม้ใหญ่ อย่าว่าแต่อยู่ในเขตทาง อยู่ในที่ของชาวบ้านเนี่ยการอยู่มีต้นไม้ใหญ่คุณจะตัดคุณยังต้องขออนุญาตกรมป่าไม้เลย
โอ้อันนี้ก็ตรงกับรัฐมนตรีทรัพยากรธรรมชาติคุณสุวิทย์เลยนะคะว่าต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ถ้าที่ดีสมชัยกรมป่าไม้เนี่ยบอกว่าไม่มีสองมาตรฐานแน่ชาวบ้านถูกข้อหาบุกรุกที่ดินรัฐอย่างไร
ค่ะ อืม
หน่วยราชการก็จะโดนข้อหาเดียวกัน
ค่ะ
พื้นที่ป่าเสียหายไปเท่าไหร่ต้นไม้หายแค่ปีต้น จะคำนวณค่าเสียหายออกมานะครับโดยจะคิดสูตรเดียวกันกับชาวบ้านที่เคยถูกเรียกร้องทางแพ่งจำได้ใช่ไหมฮะท่านผู้ชม
ค่าโลกร้อน
ที่พัทลุงอ่ะ
ค่ะ
ที่โดนเก็บค่าโลกร้อนอ่ะโดนกันคนละล้านสองล้านสามล้านอ่ะ
คำนวณเลยว่าตัดกี่ต้นกี่ต้นกี่ต้นนี่จะทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเท่าไหร่ก็คือโลกร้อนขึ้นเท่าไหร่
นะฮะ
ก็เรียกค่าเสียหายทางแพ่งได้นะคะ
อีกข้อครหาหนึ่งก็คือตกลงไม้ที่ตัดเนี่ยเอาไปปลูกสร้างบ้านให้นักการเมืองหรือเปล่า
อืม
ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมฮะทางกรมทางหลวงก็ออกมายืนยันแล้วก็พาไปดูว่าไม้เนี่ยถูกเอาไปเก็บเอาไว้ตรงไหนครับคุณกฤติกาฮะ
ตรงแขวงการทางปากช่องเนี่ยนะคะอันนี้เนี่ย
โอ้โหนี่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 
โอ้โหเสียดายก็บอกว่าเก็บเอาไว้เนี่ยตามกระบวนการที่ถูกต้องและเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนี่ยก็เป็นผู้ดำเนินการขุดล้อมแล้วก็ในส่วนที่มีการตัดเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครตัดแต่ว่าก็ไปเก็บไว้ที่แขวงการทางปากช่องไม่ได้ไปเก็บไว้ที่ที่ของนักการเมืองเพื่อเตรียมที่จะปลูกบ้านให้กับนักการเมืองแต่อย่างใดนะคะ
ครับ
เสียดาย
โอ้โหท่านผู้ชมอะ
พูดได้คำเดียว
ยิ่งเห็นแล้วยิ่งใจหายอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
อันซีนที่คุณสรยุทธ์บอกจริงๆนะคะเนี่ย
โอ้โหมัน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 บอนมันล้อมอาจจะใช้เวลาหน่อยใช้งบประมาณสร้างถนนช้านิดนึงแต่ให้เวลากับการขุดล้อมซึ่งเข้าใจว่าใช้เวลานานพอสมควร
ค่ะ
เพราะมันจะต้องขุดต้องล้อมต้องบอนให้มันอยู่ได้เมื่อไม่มีตัดรากย่อยแล้วก็เอาไปฟูมฟักอะไรยังไงเนี่ย
อืม
โอ้โหแต่มัน นี่นี่นี่กรมป่าไม้บอกเลยนะฮะป่าไม้ที่ปากช่องบอกว่าจะไปตรวจสอบฮะคุณกิติกาครับแล้วก็บอกว่ามูลค่าที่ไปดูเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะต้องไปดูด้วยเพราะแต่ละต้นเนี่ยหลายแสน
ค่ะ
ถ้าคิดเป็นมูลค่าไม้
ค่ะ
ต้องไปตรวจนับจำนวนให้ถูกต้องด้วย
ใช่ค่ะเขาก็ต้องไปเหมือนเป็นการลงบันทึกเอาไว้ในส่วนของทางกรมป่าไม้เนี่ยนะคะว่าที่ตัดไปเนี่ยมีกี่ต้นแล้วก็ถ้าเอาไปแปรรูปแล้วเนี่ยมูลค่าที่ทอนเป็นแต่ละท่อนแต่ละท่อนเนี่ยจะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าไปดูในเบื้องต้นเนี่ยมีตาแบกมีต้นสักมีต้นพยุงก็เป็นต้นไม้ดีๆทั้งนั้นเลยเสียดาย
โอ้โห เอาท่านผู้ชมฮะ
ต้องติดตามค่ะรัฐมนตรีลงพื้นที่กันวันนี้ก็จะเป็นท่านที่สองแล้วท่านแรกจากทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคุณสุวิทย์ลงไปดูวันนี้รัฐมนตรีโสพลจะลงไปดูเหมือนกันแต่ว่ายืนกันอยู่คนละฝั่งนะคะ